ก็สิฆ่าควาย บ่มีทางออก ดำนาลัดเหมิดบัดนี้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ ไลฟ์สดอีกแล้ว
โอ้ย มื้อแลงนี่เดี๋ยวก็ไปเห็น
แม่ฆ่างัวหรือฆ่าควายมื้อแลง
มื้อแลงฆ่าทั้งงัวฆ่าทั้งควาย ดำนาอันบ่มีทางออก
มื้อแลงบ่ฆ่าหยังดอก สิฆ่าของดอก
ตัวที่บอกกูถืกเลขแถว
ไผ ไผวะ
เออ มื้อแลงฆ่ากูฆ่า มึงบอกก่อน
ก็ยังว่าสิฆ่างัวฆ่าควาย
นึกว่าสิฆ่าของว่าซั่น
เออ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ดำนาพี่น้อง
เออ ไปยืมพี่น้องนี่หั่นเด้อ สิต้มอยู่
ข้าวมันแล้วนี่
ข้าวมันแล้วนี่พี่น้อง
50 บาทหอมเงิดนี่
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ตีหน้าเพิ่นพาได้ดำอยู่พี่น้อง
บ่ทันได้ตัดฮอดหญ้า มื้อแลงสิไปซื้อน้ำมันให้เขาไปตัดหญ้าก่อน
โอ้ย โอ้ บ่รับจ้างตัดหญ้า เออ
มื้อแลงก่อน
บ่รับจ้างตัดหญ้า
ตัดหญ้า ตัดทั่วอาณาราชอาณาจักร ไร่ละ
บ่ฮู้คือกัน เห็นเพิ่นโพสต์
ไร่ละจักบาทก็บ่ฮู้
แม่นไร่ละ 200 มั้ง
ไร่ละ 200 บ่
ปีกายไร่ละ 200 ตัว
ปีนี้ก็สิบ่ขึ้นแล้วบ่
220 ปีกายเฮาก็ตัด สิขึ้นตัว เพราะว่าน้ำมันมันขึ้น
น้ำมันมันขึ้น
20 240
ดำนา เบิ่งแหน่ดำนา ลงแขกดำนาเด้อพี่น้อง
มือสองมาได้บ่สามแม่ มือสอง อุ้ย หาอะไร
ลงแขกดำนาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลงแขกดำนาค่ะ เข้าหมดแล้ว เข้าไร่นั่น
กระดูกกระเดี่ยวนี่เขาแกงอันนี้นะ
เดี๋ยวก็ไปดำ
เขาตายอันเปลือก
ส่ำนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดำนาก่อน พอสิดึกขี้ตมซะ มันก็ว่าได้สิ
ปุ่น อุ้ยเนาะ
บ่ได้ฮู้
มาเลย มาเลย
มันสิบ่ได้ดังเด้นี่ บ่ฮู้อันนี้เด้อ
พี่น้องก็สิเบิ่งอยู่ติ
กาตัวนี้ดำเปลืองเด้อ มันขีดใหญ่
เออ ก็เลือกไว้เส้นนั้นนี่ละ
พี่น้องลงแขกดำนาเด้อพี่น้อง จบส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สิไปหาข้าวให้พี่น้องกินก่อนบัดนี้ค่ะ